เอาเราสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบกันกับ DYSMANTLE นะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับ ตรงนี้เลย ปิดตรงนี้ก็เปิดตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่านี่ทุกคนมีนกว่ะเหมือนอีแร้งเลยครับ บินไปบินมาแถวนี้ มันจะกระทืบเราหรือเปล่าวะ อันนี้อะไรเนี่ย Sunburn Desert เฮ้ย มันเป็นทะเลทรายไว้ทุกคนตรงเนี้ย นี่ไง มีต้นแคคตัสด้วยครับ ต้นที่เราหา มาทำชุด Safari แสดงว่าแถวนี้ต้องร้อนแน่เลยว่ะ มีกองไฟด้วยครับ เยี่ยมไปเลย นี่หนึ่งจุด เดี๋ยวนะแถวนี้มี link tower วะ ไม่มีไหม หรือว่าเราอาจจะยังไม่ได้เปิด map ไง ก็เลยไม่เห็น เป็นไปได้ ผมเอาปืนยิงนกได้วะ ผมไม่รู้ว่านกตัวนี้มันมีไว้ทำอะไร ยิงไม่ได้ มันเล็งไม่ได้ ทุกคน มันบินไปไหนมันวะ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเล็งได้เล็งได้ อ้าว มันเล็งได้แต่มันยิงไม่ถึงเนี่ย เฮ้ยนี่ไง โป้งเขาให้ อ้าว เฮ้ยเหลือนัดเดียวนะเพื่อน มันเล็งขึ้นไงวะ มันก็แรงแหงนขึ้นอยู่นะ แต่ทำไมเวลายิงแล้วมันยิงไม่โดนวะ โอ้โหมันไม่ได้เล็งขึ้นครับ คือมันเล็งไปไกลแต่ว่ามันไม่โดนนกอะ่ะ อย่างเซ็งเลย อันนี้ แสดงว่าไม่น่าจะได้ เรามีไทเทเนียมแล้วหนึ่งอัน ไปดูซิ อันนี้ก็โอ้ขาดอีกเยอะเลยครับ อุ้ย แล้วก็อันนี้ อุ้ย เราจะทำอันนี้ได้แล้ว เป็นหมวก safety แล้วก็นี่ด้วย motorcycle helmet นะครับ อย่างแหลมเลย อันนี้มันบวกอะไรวะเนี่ย อ๋อ บวก build limit หมวก engineer หมวกคนงานก่อสร้าง มันมีไอ้นี่ด้วยครับ มันมีไอ้ตัว ปาแก๊สแบบอัปเกรดอะทุกคน มันไม่ปาแก๊สนะ มันปาระเบิด โคตรโหด บอกเลย ไม่รู้ใช่ไอ้ตัวที่อยู่ข้างในหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองดู มานี่เพื่อน ใช่ตัวนี้ป่าวะ เฮ้ย ตัวนี้ตัวธรรมดา นี่ไง <laughs> ทุกคนดูมันปาดิ โอ้โห แบบแก๊สระเบิดอะโคตรโหด เลือดก็เยอะ นี่แน่ โอ้โห เดี๋ยวนะ อู้เกือบตาย กิ้งผิดชีวิตเปลี่ยน อุ้ยทำไมมันเยอะจังวะไอ้ตัวเนี้ย นี่แน่ระเบิดไปซะ โดนมันปาอัดหน้าไม่ได้แล้วทุกคน มันระเบิดเลยนะ ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวก่อน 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 มา ตามมา ไอ้หนู นี่แน่ เฮ้ยยิงไปไหนวะเนี่ย นี่แน่ ยังเถื่อน นั่งกองไฟไม่ได้ครับมันรีสปอน มีต้องไปทำกับข้าวกิน อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย ลายแทงสมบัติแน่นอนอันนี้ ที่เป็นหินเยอะๆใช่ไหม ก็มีอันนี้ นะ accept ไป น่าจะอยู่ข้างล่างนี่ครับ แต่ผมว่าเราไปไม่ได้ว่ะตะกี้ผมเดินลงไปข้างล่างหน่อยหนึ่งปุ๊บมันร้อนครับ น่าจะต้องมีชุด Safari ก่อน นะ ไปหาฟันแคคตัสก่อน ตั้ง20อันเนี่ยอุ้ยมันก็มีนกหลายตัวนั้นเนี่ย แต่ผมอยากรู้ว่าทำไมมันหรือว่าเราต้องโยนอะไรวะที่เอามาไว้ล่อมันเปล่า ไอตะคงตะข่ายอะไรพวกนั้นเดี๋ยวกันนะ ไม่มี นี่ไงอันเนี้ย แต่มันใช้ไม่ได้ดิ ไม่รู้ว่าต้องคราฟอะไรถึงจะใช้ได้ครับ โอ้เจอตัวนี้ครับ จ้า บึ้มโอ้โหโดนไป100 เดียวเอง นี่แน่ เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โหมันระเบิดเร็วมาก ปีนี้ศพเก่าผมก็หายเด็ใช่วะหรือว่ามันแยกกันวะ เพราะว่าผมตายโดยที่ยังไม่ได้ไปเก็บศพเก่าเลยครับผมดูกันนะแป๊บหนึ่งไม่เคยลองเหมือนกันหายไปแล้วจริงๆด้วยนะศพเก่าผมน่าอยู่แถวนี้ตอนแรกอ๋อโอเคงั้นแสดงว่าของในศพเก่าก็ต้องหายไปเลยนะครับแต่ผมจำได้ว่าตอนนั้นก็ มีของมาวะ ไม่รู้เหมือนกันครับช่างมัน <laughs> มันโหดมันโหดโอ้โดนไม่ได้เลยระเบิด เอาวะมอนเริ่มโหดครับเริ่มตื่นเต้นเร้าใจ พร้อมจะตายได้ทุกเมื่อ มันต้องอย่างนี้สิ ถึงได้อารมณ์ของการ survival สักหน่อย ไม่ใช่เกมทำความสะอาด นี่แน่ย่องโอ้โหฟันข้างหลังไม่ตายซะด้วย แอบถึกนะเราอะ แต่ผมเล่นทั้งวันไม่ไหวนะครับเกมนี้มัน เจ็บนิ้วครับมันปวดนิ้วครับเพราะว่าปุ่มชิปผมมันแข็งไง ก็เลยนะ เป็นอย่างนี้แหละ ตรงนี้คือร้อนละ ร้อนจังเลย ใส่อะไรได้บ้างวะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ออกใส่น้ำแข็งหายไหม เฮ้ยหายอยู่โอเคอยู่ครับ ไปต่อได้อีกนิดหน่อย เฮ้ยมีจุด quest เฮ้ยรถทหารมันเดรก เดมอนไมล์ อะไรวะ ต้องไปหาอะไรสักอย่างหากุญแจเหรอมาจากสถานที่ที่ชื่อว่าแมนเดรกนี่ไงไปทางขวานะครับ นั่นเป็นเหมืองปะเฮ้ย เราจะขุดเหมืองได้อย่างนั้นหรือนี่ โอ้โห ทำไมมอนมันเยอะจัง นี่แน่ อันนั้นตัวระเบิดหรือว่าอะไร นี่ตัวระเบิดอยู่นี่ เปลี่ยนของก่อนครับทุกคน นี่แน่ปืนยิงแม่งเลย ระเบิดก่อนระเบิด เฮ้ยมันปาไม่โดนพวกเดียวกันด้วยโคตรเท่ เฮ้ย หน้าตาเหมือนกันไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โห หยุดยิงไม่ได้เลยเผลอไปเลย โดนระเบิดตายอีกแล้วทุกคน อะไรครับเนี่ยชักจะตายบ่อยเกินไปแล้วนะเฮ้ย มันยังไง โอ้โหไม่ตายด้วยปืนไม่ดีเลย ยิงก็ไม่แรงแล้วยังยิงช้าอีกอะไรวะเนี่ยฟันไม่โดนเฉย อย่างเซ็งเลยไปเก็บศพแป๊บ มอนก็รีปอนใหม่อีกปะโถ เฮ้ย ต้องหาอะไรมาผ่ารถงั้นเหรอ โอ้โห ถามจริงมี รถตู้สำรวจด้วยเป็น quest อ้าว ไม่มีอะไร ให้สำรวจทำไมวะ อ้าว level up โอ้โหวันที่21แล้ว โอเคครับผมว่าผมกลับไปหา steel ก่อนแล้วกันนะ น่าจะ สำรวจตัวนี้มาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ10 กว่านาทีแล้ว steel ผมน่าจะหลอมเสร็จแล้ว กลับไป quest เก่าแล้วก่อนนะตรงนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ <laughs> เดี๋ยวเอาทีละจุดเดี๋ยวงง แต่ก่อนอื่นเลยนั้นต้อง craft ชุดใหม่ก่อน level up ตีมอนแรงขึ้นอีก 10% นี่เลยตีมอน แล้วก็ของ craft อันใหม่ ไม่มีมีแต่นี้ มา ชุดคลายร้อน เดี๋ยวไว้ค่อยใส่โอเคไม่มีอะไรแล้วไหนดูซิอัปเกรดอะไรได้มั้งไหม ไม่ได้เลย number ว่าผมสร้างเครื่องตัดไม้ตรงนี้สักอันเดี๋ยวไว้ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะมาพื้นที่ตรงนี้ต่อดูซิ สร้างอะไรบ้างเฮ้ยสร้างนี้ได้ด้วย นี่ไงมาหลอม เหล็กตรงนี้ เควสเสร็จแล้วได้มา 10,000 อันนี้ด้วยอันหนึ่ง มาตั้งเป็นโรงงานเลย <laughs> ผมอยากรู้ว่ามันทุบได้ปะวะ แบบทุบเอาของคืนเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้คืนหมดหรือเปล่า ลองดูแล้วกันนะครับ โชะ เฮ้ยได้คืนทุกอย่าง โอ้โห อันนี้ แหลมเลยครับ ถ้ารู้อย่างนี้นี่สร้างตั้งนานแล้ว จัดไป ถ้าเราใช้ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ทุบทิ้งได้นะครับ เอาไปสร้างตรงอื่นต่อ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมาก มาทำลัมเบอร์ โอ้แต่ว่าใบไม้ไม่พอว่ะ มันไม่มีอย่างอื่นแบบเป็นเชื้อเพลิงมั้งเหรอวะ ที่ไม่ต้องใช้ใบไม้อะ steel เดี๋ยวผมลองทำอันนี้มาอันหนึ่งนะ mana chunk ไม่รู้ว่า นี่ไง อ๋อ แต่ว่าสำหรับหลอม steel เนี่ยใช้ไม้ได้นะครับ ใช้ไม้เป็นเชื้อเพลิงได้ โอ้แล้วเครื่องนั้นผมใช้ใบไม้เผาไปทำไมวะ อย่างเปลือง ลองทำมาอันหนึ่งก่อน 15 นาที โอเค มาเรากลับไปจุดเดิมดีกว่า นี่ตรงนั้นใช้ใบไม้เผาเฉยเลยครับ เฮ้ย โอ้โห แก๊สพิษอีกแล้วตรงนี้ ไปบ่ได้ อะไรเนี่ย นี่ไง ได้มากี่อันเนี่ย ได้มา 12 เองครับ เหลืออีก 8 อัน ทำเพิ่ม ก็เปลี่ยนด้วย ไม่ใช้ละใบไม้เปลือง ใช้ scrap wood แทนแล้วกัน 20 นาที โอ้โห อย่างนาน บึ้มมันก็คันอีอ่ะ ไม่พังซะด้วย โอ้โห เดี๋ยวเราไปซ่อมต้องพกติดตัวด้วยนะครับ ดังนั้นก็เอา 10 อัน โป้งเขาให้ ลาก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเจอบอสด้วยนี่หว่า มา จัดไป เราใส่ของที่มีประโยชน์ก่อนครับ อันนี้ดีกว่า กิ้งไวขึ้น 12% เผื่อจะมีประโยชน์ในการหลบบอส <laughs> รู้สึกบอสจะเป็นตัว ไอตัวกรงเล็บครับ หน้าตาน่ากลัว ใช้ได้เลย สวัสดีพี่ดูก โอ้โดนพี่ดูหัวไปหนึ่งที ไม่เป็นไร นี่ไง บอส ดูครับ หน้าตาอย่างน่ากลัว เอาวะ เราจะเข้าไปสับหน้ามัน ไม่รู้ว่าเราจะสับหน้ามันหรือจะให้มันสับหน้าเรา เฮ้ย มีครัวให้ทำก่อนอย่างนี้ก็ หวานเลยครับ เอาซุปมะเขือเทศมากิน ก่อนสักหนึ่งอัน เยี่ยมเลย เข้าไม่ได้ทางนี้ ติดบล็อก จะต้องอ้อมมาทางนี้ครับ ติดบล็อก โอ้โหมันบล็อกทุกอันเลยปะวะเนี่ยเฮ้ยทุบกำแพงได้อย่างงี้ก็สบาย กัน นี่แน่นี่แน่ โอเคครับ นี่ไง <laughs> แล้วทำไมพี่ไม่เข้าไปฟันมันก่อนล่ะฮะ ดูดิต้องให้มันหันมาเจอเราก่อนด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมฟันไปทางนั้นล่ะพวก บึ้ม เป็นโกโก้คันไป โอ้โหมันฟันโคตรแรงเลยว่ะ ระเบิดตัวเองตายเฉยอะไรครับเนี่ย โอ้โหแล้วมาเกิดตรงนี้เลยล่ะ ไก่แท้สายยายมาเก็บของ แล้วทำไมมาตรงนี้มันต้องสโลว์วะ หรือว่ามันอยู่ใกล้เครื่องนี้มันก็เลยสโลว์ บอสจะตายอยู่แล้วตะเกียอย่างเซ็ง ไม่เป็นไรครับ ที่เซ็งก็คือแม่งโคตรไกล เฮ้ย ล่วงได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ย ไอ้ดูกเอาอีกแล้วนะไอ้ดูก โอ้โหเป็นเหวด้วยเลยตรงนี้ เพิ่งรู้ เหมือนแบบเป็นคนแบบขุดทำกับดักไว้ นะโดนพี่ดูกหวดอีกแล้วครับกินข้าวแป๊บ นะ เอาดีละตะกี้โลกไปหน่อย ไม่ปาละระเบิดเฮ้ย เปิดก่อนได้เปรียบอ้าว <laughs> เอ้าทีเดียวตายเลย โอ้โห แล้วรอบแรกเองจะเดินเข้าไปให้มันรู้ตัวทำไม อะไรวะเนี่ย โอ้อย่างเซ็งเลยครับ
The first
เนี่ยย่องมาตีก็จบแล้วปะโถ
with the right catalyst, mass produces without losing its mass.
เฮ้ย
This may not sound much, but this powers up industry and keeps
อดรอเลย ดูสิ มีของอะไรบ้างไหม โอ้โหให้มะเขือเทศคืนมาเปิดได้ไหมโอเคเปิดได้ เปิดเข้ามาแล้ว มีอะไรนั้นหรือไม่เห็นมีอะไรเลยวะมาฉะบอสเสร็จแล้วก็ไปซ่อมมันนั้นต่อครับ มีแคมป์ไฟด้วย ตรงนี้ เฮ้ย โอ้มันมองไม่เห็น มันเป็นพื้นแบบพื้นกับดัก โอ้ยังดีนะเรามาตั้งแคมป์ตรงนี้ <laughs> ยังดีนะพักแคมป์ตรงนี้ก่อน โอ้แล้วต้นไม้มันบังทุกคน อะไรครับเนี่ย วิ่งผ่านไปเลย <laughs> ใครก็มาขุดกับดักทำกับดักไว้เนี่ย เฮ้ย ไม่ตายเถอะ โอ้โหเต็มเลยนี่หว่า ไอ้ตรงนี้เป็นรอยแยกนี่ไงตรงเนี้ยที่เราตายรอบที่แล้ว เอ้า น้องหมาก็ตกไปตายว่ะเอาดิมาดิ ฮัลโหลพวก มาตรงนี้เร็ว จะตกไปตาย นี่แน่ ไม่รู้ตัวอีกแต่ เฮ้ย นี่ไงมีเขียนอะไรไว้ด้วยปะไม่มี เฮ้ย โอ้โหมันล่วงเร็วมากเลยว่ะ อะไรกันครับเนี่ย อีกแล้วอย่างนั้นหรือ เป็นสถานที่ที่พื้นที่เต็มไปด้วยกับดัก เอาเด้อ <laughs> ล่วงกันเต็มเลย โอ้หมามันตีเร็วจังวะ เอ็งไม่ล่วงกับเขาไปด้วยเลย นี่แน่ตรงนี้ก็ตรงนี้ไม่ใช่เว้ย ดูดีเต็มเลยครับเลือดเหลือครึ่งอะเก็บของไม่ได้เดี๋ยวอย่างงี้ เฮ้ย พื้นที่อันตรายสวดๆนี่ไงพื้นที่ฟาร์มอย่างใหญ่เลย แล้วมีถังน้ำมันไว้ไหมวะเนี่ย ทุบทิ้งไหม บึ้ม ไม่มีอะไรเลยปัดโธ่ อุ้ย มอนเยอะ เฮ้ยโอ้โห <laughs> เกือบตกน้ำอีกแล้ว มีปลาให้ตกด้วยตรงนี้ มาซ่อมนี้ก่อน อ๋อของหาย อุ้ยเดี๋ยวนะไอตอนที่ผมตายผมไม่ได้เก็บศพ หรือเปล่าวะ เรียบร้อยดิอย่างงี้ไทเทเนียมผม หายไปแล้ว <laughs> หรือว่ามันกลับไปอยู่ในคลังวะเดี๋ยวก่อนนะ ไม่น่าจะกลับนะโอ้คือมันตายบ่อยอะบางทียังไม่ได้วิ่งไปเก็บศพเลยครับ มันไปล่วงกับดักต่อ ชัวร์เลยว่ะผมว่า โอ้โหจริงๆเนี่ยอย่างซวยดันมาเสียของหายากซะด้วย ไปดูดิ นี่ไงในนี้เหลือ7เองครับ พอวะ ไม่รู้ครับลองก่อนต้องการอีก3อันโอ้โห เป็นอะไรที่เซ็งสุดๆอ่ะกลับมาใหม่ เอา อยู่ในกล่อง เย้ ซ่อมเสร็จแล้วโอ้อย่างลำบาก ติดบูออฟเลยอย่างนี้ด่วนๆ แถวนี้เราจะได้ฟาร์มได้ครับ โอเคเปิด link tower มาอีก2จุดแล้วก็ ติดตั้งไปครับ นี่ เรียบร้อย โอเคครับก็ตอน EP นี้เดี๋ยวขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม นะครับจริงๆตอนแรกตั้งใจว่าจะยาวกว่านี้นะแต่ว่ามัน <laughs> เกิดอุบัติเหตุหลายอย่างนะครับ โอเคเดี๋ยว EP หน้านะครับเราไปสำรวจหอคอยนี้กันนะครับ แล้วก็ไปสำรวจดินแดนทะเลทรายด้านล่าง นะ เพราะว่าแก๊สพิษเรายังไปไม่ได้นะครับก็โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม โย่